สวัสดีครับผมอยู่ผมอยากจะจ้อง YLG Channel แล้ววันนี้เรามาแก้ตัวกับ map The Night Shift เอ้ย The Night Shift Experience นะผมบอกเลยเราจะมาแก้ตัวแบบ Sad Burger ที่เก่าที่เดิม
ใช่
ซึ่งวันนี้เราจะมาดูว่าถ้าเกิดเราเข้าตู้แช่แล้วเราจะรอดหรือเปล่า โอเค งั้นเราก็ไปดูในเกมกันเลยวู้เราที่แล้วผมรับไม่ได้ ผมยิงไม่โดน ผมรับไม่ได้ โอเคชุด costume พวกเราก็เหมือนเดิมสินะ เป็นพนักงานเหมือนเดิม โอเค เราแยกเป็นแผนกแผนกเหมือนเดิมนะ โอเค แกจะอยู่แผนกไหน
นี่นี่นี่อ่ะอันนี้
โอเคเราไปสั่งซื้อสินค้าเราจะแบบ speedrunner นะคน อาหารสองแบบเร็วๆครับ
สอง
เร็วๆครับผม โอ้เขากินไก่แล้วครับเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยข่าวมาแล้วผมข่าว นักฆ่าที่หลบพวกเรา
ฉันดู
เอ้ยที่หลบหนี ก็คือนักฆ่าคนนั้นนะมันมาฆ่าพวกเราเนาะใช่ไหม
อืม
ใครวะมันเดินกินคนแรกเลย
เอ้าก็มาเขียนว่าให้ฉันหยงซานน่ะ
ใครวะ <laughs>
ก็ต้องโดนกินคนแรกสิ
ไอ้ฉันหยงซ่า ถ้าเกิดใครไม่รู้ครับผมไปดูคลิปแล้วก่อนนะครับผม ให้ฉันหยงซ่านะครับผมโอ้โหบอกเลย โอ้โห ชึบ โอเค ฟูดหนึ่ง ตอนแรกๆก็เหมือนเกมดีครับผมไม่ใช่เกมผีนะตอนแรกๆอ่ะ
ใช่
เป็นเกมแบบส่งอาหารทั่วไปนะครับผม ถ้าใครจะมาเล่นผมบอกว่าเป็นเกมส่งอาหารทั่วไปแบบสบายชิวๆที่ผมไม่มีอะไรเยอะนะครับผม
ใช่ มันก็แค่มีตัวโผล่มาแค่แป๊บเดียว
นะครับแป๊บเดียวจริงๆครับผมแป๊บเดียวก็โผล่มาฆ่าพวกเราหมดเลย อาหารสามครับผม เราจะไปแบบ speedrun นะครับผม ไปลูกค้าเรานี้สีแดงว่ะเขาชอบกินโดนัท ต่อไปน่าจะไปเก็บหนูตาไงเดี๋ยวผมไปเก็บเอง เพราะว่าเราจะ speedrun ไอ้คนเนี้ยไอ้ตัวนี้ใช่เลย ฆ่าฉันเหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราไม่ตกใจก็ไม่ใช่นะผมเพราะว่าพวกเราเคยผ่านมาแล้ว
ใช่
ชิบชิบชิบโอเคได้หนูตามไปแล้ว ดูดิเราจะให้ใคร ให้ฉันหยงซ่าหรือให้ฉัน YLG Channel อุ้ย ได้หนูตามไปแล้ว เก็บหนูตามแล้วรอ
ก็ไปให้ลูกค้า
รับใบสั่งซื้อสินค้า ไปเตรียม เขาต้องการ อาหารสี่เอาอาหารอะไรมาก็ได้
เอาของสองมา
เขากินไก่ ให้เขากินไก่ไป
ไป
นี่นายจะกินหนูเปล่า จี๊ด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 
ไม่เอาอ่ะ คุณก็กินสิ คุณรักหนู หนูอ่ะ
รับใบสั่งซื้อสินค้ารอบนี้จะเป็นหนูตานะ นี่ไง
อืม
รถสีขาวว่ะ ครับ
หยิบถังขยะ
หยิบถังขยะ
คุณไปคนเดียวนะ
ได้เลย ไป dumpster สินะ วันนี้คุณหยงเขาไม่ค่อยทำงานนะคนเราก็เขาอู้งานเขาผลแย่มาก
น้องก็กลัว
โอ้ผมไม่เห็นกลัวเลย
อืม
มันมาอีกแล้วไอคนนี้มาประจำเลยครับเนี่ยฮะ คลิปนี้เร็วๆไม่เป็นไรนะครับผม เราเข้ามาใหม่ เชิฟกระโดดเข้ามา รับใบสั่งซื้อสินค้า คุณจะรอ jump scare ผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้กลัวคนแบบคุณสักหน่อย นะครับ ผมแบบไม่กลัวไง เร็วๆเอาลูกค้า คือ EP นี้เราต้องเข้าในนี้นะ วันที่2มาวันที่2อย่างรวดเร็ว โอเค เราเตรียมไม้ม็อบเลยทุกคน
ฉันจะรออยู่ตรงหน้าฟรีซช่องแช่แข็ง
นายจะไม่ทำอะไรใช่ไหม EP นี้ รับใบสั่งซื้อสินค้าก่อน ไปเตรียม2ผมเตรียมถือไม้ม็อบถือไม้ม็อบรอแล้ว ชึบ เตรียมไปแล้วเตรียมไปแล้ว
ไป พอเช็ดเสร็จ
เมื่อกี้มันไม่ว่าเขาอยู่ข้างนอกแต่ไม่เป็นไรไม่มีแบบ ฟึบ เช็ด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 
อย่างรวดเร็วเลย
เช็ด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  เช็ด เช็ดให้หมดให้ห้องน้ำมันสะอาดเอี่ยม ห้องน้ำต้องสะอาดไม่สะอาดไม่ได้ต้องสะอาดเท่านั้น เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
ไปต่อ ผมสามารถเอาไม้มาตีหัวมันได้ไหมวะ
รับใบสั่งซื้อสินค้า
เฟิบเรียบร้อย
3
ไปเร็วเราไปแบบรวดเร็ว
แต่ต่อไปอะไรอ่ะ
ต่อไปน่าจะหมดวันแล้วมั้ง อ้าวรับใบสั่งซื้อสินค้าก่อน ชึบขออยากได้อะไร นี่ไงออกมาข้างนอกแล้วช่วยฉัน มาผมถือไม้ม็อบมาแล้ว เจอฉันแน่มาดิไอ้ดำมืด เอ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา มันวิ่งมา มาดิ มันหายไปเห็นไหมมัน อ่ะ โอ้ยไอ้เนี่ยไม่ออกมาเหรอ เข้ามา ไม่มีอะไรต่อแล้วเหรอหรือว่า หมดวันแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาไม้ม็อบตีหัว
รับไปสั่งซื้อสินค้า
รับแป๊บ อาหารหมายเลข3เดิมครับ โอ้หวัดดี นายรู้ไหมว่ามี ใช้ยาคนไม่เสร็จเลย นี่ไงขามาแกนักฆ่าที่หลบหนี
ดูข้างนอกก่อน
ยังหรอกยังหรอก ยัง มันต้องรอวันที่3นี่ไง วันนี้แหละ วันนี้แหละ
ให้ฉัน
ฆ่าแมงมุมในตู้แช่แข็งนี่ไง
ไปเลยไปเลย เก็บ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 
เก็บให้หมดเลยครับเก็บให้หมดเลยครับ โอเค หมดละ เริ่มมีไม้ม็อบอยู่เลยนี่หว่า รับไปสองสินค้า
สอง
ฟูดสอง เอาไปดูข้างนอกแป๊บมันยังไม่มายังไม่มา อืม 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 <laughs> รออะไรวะ เอาไปดูข้างนอกดิ อ๋อ ไม่ ไม่
ติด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 
ไม่จริง ไม่ แก อยากกินฉันเหรอ ไม่นะ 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 ฟึบ ไม่นะ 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 ไม่นะ
สอง
โอ้ เฮ้ย แจ๋วเหรอ อยากกินฉันเหรอมันหันตามมาว่ะ ใช่ไหม มันจะขึ้นมาใช่ไหม
เออภายใน30 วิ เฮ้ยทำไมไปไม่ได้
<laughs> ขอโทษนะ แต่ว่าผมจะสู้ ตึง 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 ติดลิขสิทธิ์ไปดิ
ต้องเข้าให้หมดนะ
ลาก่อน ฉันจะเป็นอิสรภาพ เพื่อทุกคน ฉันจะสู้ ก็บ้าแล้ว กระโดดขึ้นมา ผมจะเตรียมยิงอย่างตรงนี้ เออ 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 มันจะมายัง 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 มันยังไม่มา พวกเรารอดแล้วแหละ
ลองออกไปดูไหม
ไม่เป็นไร เรายังไม่แน่ใจว้า เย้ <laughs> ไม่แต่อยู่ในตู้ช่วยแข่งก็ไม่รอด วันที่4
อ๋อ
อ๋อ ไม่นะ
อ๋อแปลว่ามันเป็นไปอย่างนี้นี่เอง
มันต้องยิงให้โดนหรือเปล่า ไม่นะ และไซเบอร์เกอร์ เรียบร้อย
พัง
โอ้โห
แต่ข้างในมันยังเขียนอยู่เลย
เออว่า ไม่นะ มากินฉันก่อน ไม่ โอ้โห เป็นข่าวที่น่าเศร้ามาก อ๋อถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับผม
แล้วทำยังไงให้เราไม่ตายอ่ะ
โอ้โห เราต้องยิงมันไง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม